สบายดีพี่น้อง มาแกงหน่อไม้กิน มื้อนี้เตรียมเครื่องแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้เฮ็ดแกง <laughs> เพิ่งตื่นนอน ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงกว่าแล้ว แกงหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้มา นี่อย่างนี้ซื้อมาเพิ่ม
อืม
เออโต
สิบพันกีบ
เออไปหาอีกอย่างซื้อ <laughs>
หลายกันหลายหลัง
เป็นอย่างนี้สิแกงหรือสิหม้อ
แกง
แกงหน่อไม้พี่น้อง
มีกิโลคือสิบพัน
สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องที่รอกับมี่ โอ้ที่รอกับตลกอยู่เลย
สิบพันกีบไปนั่น
อืม นั่งไปหาหน่อไม้มาแต่ว่านั่งไปซื้อหน่อไม้
ถุงสิบพันนี่
<laughs> พี่น้องที่รอสิบพันกีบ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าโตสิบพันน่ะคิดว่า
บอสามสามห่อสิบ
อ๋อสิบพันโอ้ โคตรโค
ก็เอาไป
ผู้ใดอาหารนะฮะ
นาง มาจะใส่
ใครอาหารนะฮะ
ลำพันเอาใหายนะ
อันนี้การหน่อไม้เขาเจ้าอาหารพี่น้อง เป็นหน่อไม้ย่างหน่อไม้ไฟบ้านไฟป่า
น้องมาไฟป่า
หน่อไม้ไฟป่าพี่น้อง นี่เป็นหน่อไม้ไฟป่า ตัด ปึ๊บ
อืม
แกงหน่อไม้พี่น้อง ตัด เอากระมังมาเลยคุย
จะว่างของเรื่อง จะจำใครเหรอเจ้าหมดแล้วใคร
ดังไข่พ่อ แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ยำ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 
ยังบ่เห็นหนัก
แรง หืม นี่ยังมันสิบ่นะมันหนับอยู่
ยังเห็นอยู่เนาะ
ให้มันนับหนึ่งสองสาม <laughs> เตี้ยเตี้ย
ไปบ่ดังไพ่
สามพอลูก แกงหน่อไม้ บ่ได้พี่น้องกินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้บ่ได้ไปขายของบ่ได้ไปขายตำบักหุ่ง มื้อนี้บ่ได้ไปขายตำบักหุ่งบรรยากาศไม่น่าไปขายตำบักหุ่งเลยพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกลมมันเข่า ไปไสบ่ได้อยู่แต่เฮียน
อีกินน้ำหวานตอนนี้ฮะ
กินน้ำไหนนะ แต่มีกระดูกหมูพร้อมกระดูกหมูสิบพันกีบพี่น้องกระดูกหมูสิบพันกีบ มีผักกระแยงพร้อมไปซื้อซื้อมาแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ กินแล้วก็นอน กดสากินกดสาพี่น้อง เราก็ นั่งไปหาหน่อไม้โทรหานั่งกับติดนั่งปิดเครื่องนั่งหนี นั่งปิดเครื่องหนีพี่น้อง นอนเพิ่งตื่น คิดว่าน่าไปกับผู้บ่าวละ น่าไปหาหน่อไม้ <laughs> สบายดีสบายดี ฝากกดแชร์กดไลค์น้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามน้ำแน่ ช่องตำรวจหญิงพี่น้อง เปลี่ยนมาเป็นช่องตำรวจหญิง ช่องกระเทยพาเพลินมา แกงหน่อไม้ยามแลงยามน้ำบ่าย ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ หน่อไม้ยามนี่ฝนมันตกมันหา หากะ ง่ายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่ากับพอง่ายปานนั้น ก็สิลำบากหน่อยๆนึง มาแกงหน่อไม้กัน สิแกงหน่อไม้สู่กันกิน เบิ่งไงพี่น้องซ้ำนี่ก็เอามาเบิ่ง โอ้ยหน่อไม้ <laughs> บ่ปอกเด้อ สบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุขคน แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แผนกปอกอันนี้แผนกไปหามึง นึกว่าเพิ่นไปใส่เพิ่นหนีไปหาหน่อไม้ โทรหากะปิดเครื่องนั่งปิดเครื่อง นั่งไปหาหน่อไม้นั่งปิดเครื่อง หน่อไม้ไผ่ป่าได้เนี่ยหน่อไม้ไผ่ป่า นะเฮามา ปอกแล้วสิไปต้ม ไปต้มไปแกง <laughs> ผมผมผู้อยู่พี่น้องเออตะ <laughs> เพิ่งตื่นนอนนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนแกงกันพี่น้องไปเบิ่งตอนแกง เดี๋ยวเราไปรุ่นเบิ่งตอนแกงกันพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด
นางเอาหมูนางนอน นางตำรวจหญิง ดอกไม้แดง
สบายดีพี่น้อง <laughs> เลี้ยงหมู <laughs>
นางกะหรี่วันบัวคำ
เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูพี่น้องนี่พี่น้องตุ๊ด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 นี่ นี่หูพี่ยังนี่พี่น้องนี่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  ไว้
มาเด้หมูก็ฮู้ฮู้
นางกำลังยีเขี้ยวพี่น้องซื้อผ้าอะไรนี่ นางมีผัวอะไรได้นี่ นางถือผ้าอะไรนี่
เจ้ามันอยากทำ
ผ้า เด็กห้ามบ่รู้สึกไปเกลือมัน ตามตามมาตามมา ตามมาลูกมาพี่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  ตามมาตามมามาพี่เด้อไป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  ไปไปอุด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 กินกินกิน กินกินกินเอาดิ มันก็เกลือเออ อาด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  กินเช้ากินแรงกินบ่ายกินเที่ยงพี่น้องเอ้ย
กระแจยัง อ๋อยังบ่ได้ไข
เอา
กระแจไข
หลอกไฟห้ามกระยามันหนี
เอ้ามันอันนั้นยันหมูเปิด
เจ็บหรือสารบัญ
เห็นบอกกระแจอยู่เทิงเฮือนพู้น
เอาขึ้นไปอย่างตรงเรือน
มันคนบ่อยู่
นี่ มันจะครบตูดเจ้าอะไรแบบนี้ อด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  เก็บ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  อย่าเข้ามากระยาลูกอยู่ทำแหละ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอย่าเข้ามา
ไป ไปได้ไหม
เอฟเอสเอฟเอฟเอฟ เลี้ยงหมูก่อนพี่น้องปองไป เลี้ยงหมูเลี้ยงเอาลูกมันพี่น้อง เลี้ยงเอาหมูพี่น้อง เจ้าเล่งอันแซงถึงแล้วนะ
อะเด นางเกลือหมู
เล่งแซงคือสุดๆถูก อาเจ้า เดี๋ยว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  อย่าฟ้าว อีหอยหลอดเอา เอากิน เลี้ยงหมูพี่น้องเลี้ยงหมู เลี้ยงหมู ใหญ่เขาเห็นเลยนะ มีคนเห็นเลย
อืมบ่เห็นได้เขาจนเห็น อืม
เบิกแคมวิวแคมน้องกันคุณน่ะ หมูวิวแคมน้องกันอยู่ มันตัดต่อได้เดี๋ยวสิตัดต่อ พอจักนาทีนะฮะ
สามนาที
เอาสี่นาทีแล้วฮะพอยาวเกิน วิวแคมน้องกันซิตี้
อืม
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เออสิ่งครับ
เอา
เลี้ยงหมูพี่น้องมือนี่คันอยู่เพื่อนเลี้ยงหมู กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงหมูหมูก็ฮู้ฮู้เลยพี่น้องหมูเนี่ยเนี่ย หมูงามงามเลย หมูงามงาม เศร้าเศร้าสองแรงสอง โดนเพนอีกพี่น้อง
อืม
เลี้ยงนาง อาศัยเอาลูกนางนางก็ฮู้ฮู้ว่าพังความเลยนี่ สื่ออีกิบกิบพี่น้องกิบกิบ กิบกิบ
<laughs>
<laughs> สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศกัน หนาวพอสมควร บ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปขายตำหุง
อืม
อยู่เพื่อน
หมดทั้งทุนหมดทั้งกำไรงวดนี่ฮะ
เมิร์ทุนเลยพี่น้อง
<laughs> บ่มีทุนสู้
ทุนหายกำไรโหดเลย
โพดโพ น้องบัวท่าเฮ็ดเส้น
พอกันไหมตำคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี